Smart Trade กับ Classic Gold โทร 026180808
เรามาพูดคุยกันครับกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับผมวันนี้ผมมีข้อมูลนำมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็อยากจะให้คุณณัฐนะครับช่วยวิเคราะห์เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวเป้าหมายราคาทองคำที่บรรดาโบรกเกอร์จากต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ได้มีการปรับเป้าประมาณการตลอดทั้งปี 2556 แล้วก็ปี 2557 ลดลงมาด้วยนะครับอย่างเครดิตสวิสเนี่ยเขามีเป้าใหม่นะฮะ 1,740 เหรียญจากเดิม 1,840 เหรียญคือลดลงมา 5% ซิตี้กรุ๊ปนะครับก็ปรับลดลงมาอยู่ในโซนของ 1,675 เหรียญนะครับลดลงจากเป้าหมายก่อนหน้า 4% Goldman Sachs นะครับเป้าใหม่ 1,600 เหรียญต่อทรอยออนซ์เดิมเนี่ยอยู่สูงถึง 1,825 เหรียญนะครับ Deutsche Bank นะครับตอนนี้ยังอยู่ในโซนของ 1,800 เหรียญ Morgan Stanley นะครับอยู่ในระดับ 1,750 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับคือเฉลี่ยแล้วบรรดาโบรกเกอร์ต่างๆเนี่ยเมื่อวานนี้ออกมาปรับเป้าประมาณการแล้วก็พอหาค่า average ออกมาเนี่ยอยู่ในโซนของ 1,716 เหรียญต่อทรอยออนซ์ครับ ตรงนี้ภาพนี้สะท้อนเห็นอะไรบ้างครับคุณณัฐดูเหมือนว่าโบรกเกอร์จากต่างประเทศนั้นเริ่มที่จะ tone down ลงมาให้น้ำหนักการลงทุนในทองคำน้อยลงมานะครับผม
ค่ะก็สำหรับอย่างทาง Classic Gold Future เองนะคะปีนี้เป้าของทองคำนะคะตอนนี้เราก็ดูเป้าแรกที่ระดับ 1,700 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ก่อนนะคะเพราะว่าถือว่าปีนี้ก็ยังเป็นเป้าที่ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะแล้วก็เป้าถัดไปก็อยู่ที่ระดับ 1,750 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะก็ต้องบอกว่าภาพรวมของทองคำหลังจากที่ทองคำมีการปรับตัวแล้วก็หลุดระดับเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันลงมานะคะก็เลยทำให้ภาพทั้งปีนี้นะคะการที่จะปรับไปถึงระดับ 1,800 1,850 เหรียญ US ดอลลาร์ก็ยังเป็นไปได้ยากอยู่นะคะเราก็เลยยังมองเป้าอยู่ที่ระดับประมาณ 1,700 ถึง 1,750 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ก่อนในช่วงนี้นะเพราะว่าต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วนะคะก็หลังจากที่เศรษฐกิจของหลายๆประเทศเริ่มมีการฟื้นตัวแล้วก็รวมถึงเศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจของทางสหรัฐอเมริกานะคะที่ประกาศออกมาก็จะเห็นได้ว่าก็ดีอย่างต่อเนื่องนะคะดีกว่าที่คาดโดยตลอดอย่างเมื่อวานนี้เองตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศที่ประกาศออกมาก็จะเห็นได้ว่าก็ดีกว่าที่คาดนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ยังคงกดดันนะคะแล้วก็ทำให้นักลงทุนหันไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นเพราะฉะนั้นสำหรับทองคำนะคะก็เลยยังมีการขายทำกำไรออกมานะคะก็ทำให้ราคาทองคำก็ถือว่ามีการย่อตัวลงมานะคะถ้าเรามาดูกัน อย่างสำหรับทองคำนะคะเมื่อวานนี้ราคาทองคำก็มีการปรับตัวลงไปหลังจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีนะคะก็ลงไปทำโลประมาณ 1,566 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะแล้วก็มีการ rebound ขึ้นมาก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมาเร็วนะคะก็ rebound ขึ้นไปได้ 1,584 เหรียญนะคะแต่ก็ไปติดแนวต้านแรกที่ระดับประมาณ 1,585 เหรียญอยู่นะคะต้องดูว่าจริงๆแล้วอย่างวันนี้นะคะก็มีการประชุมผลการประชุมทั้งทางธนาคารญี่ปุ่นนะคะแล้วก็การประชุมของทางอังกฤษแล้วก็ทาง ECB ด้วยนะคะก็มีการประชุมหลากหลายที่ให้ติดตามนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำตัว ได้นะถ้าเกิดว่าทั้ง3การประชุมนะคะคงอัตราดอกเบี้ยในระดับเดิมนะแต่ว่าถ้ามี แรง การกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมจากทาง ECB นะคะตรงนั้นอาจจะเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำระยะสั้นได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการกระตุ้นออกมานะก็ถือว่านักลงทุนก็อาจจะมีการขายทำกำไรทองคำออกมาได้ด้วยนะเพราะว่าอย่างวันพรุ่งนี้ทางสหรัฐอเมริกานะก็จะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรอีกแล้วก็มีอัตราการว่างงานซึ่งตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะก็มีโอกาสที่จะดีกว่าที่คาดได้ซึ่งถ้ามีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ดีอีกนะก็เป็นปัจจัยที่ยังคงกดดันราคาทองคำนะคะแต่ว่า
อืม ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ยังพยายามจะสร้างฐานเหนือบริเวณ
ครับ
1,565 เหรียญนะคะพอราคาทองคำย่อลงมาก็จะเห็นได้ว่าก็ยังมีแรงซื้อกลับเข้ามาประกอบกับ ถึงแม้ว่าจะมีอย่างกองทุน SPDR เองนะคะเดือนที่แล้วก็ถือว่าเป็นเดือนที่ มีการลดพอร์ตการลงทุนนะคะในกองทุน SPDR ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะถึงประมาณ 70 กว่าตันเลยนะคะในเดือนนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นอย่างเมื่อวานนี้เอง SPDR ยังมีการถือทองคำเท่าเดิมเริ่มมีการหยุดสถานะขายออกมานะคะหลังจากที่มีการขายต่อเนื่องกันประมาณ 10 วันทำการที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำแต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีข่าวมาว่าทางธนาคารกลางเกาหลีใต้นะคะก็มีทองคำเพิ่มทองคำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นนะคะตรงนี้เราก็ต้องติดตามดูต่อเพราะว่าปีนี้ที่ผ่านมาว่าก็มีตัวเลขของธนาคารกลางหลายๆประเทศที่เพิ่มการถือครองทองคำในจังหวะที่ทองคำมีการปรับตัวย่อลงถึงแม้ว่าจะขัดกับกองทุนที่มีการขายทองคำออกมานะคะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ในภาพการลงทุนทองคำช่วงนี้นะคะระยะช่วงนี้ภาพทางเทคนิคก็ยังถือว่าเป็นขาลงนะคะการ rebound ก็ให้ดูแนวต้านบริเวณ 1,586 เหรียญแล้วก็ที่ระดับ 1,600 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะถ้าเกิดยังไม่ผ่านก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวย่อลงมาบริเวณแนวรับได้แนวรับของวันก็ให้ที่ระดับ
ครับ
1,570 เหรียญ 1,564 เหรียญแล้วก็ 1,555 เหรียญ US ดอลลาร์ค่ะ
ครับได้ครับยังไงคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะขอคำปรึกษาเพิ่มเติมนะครับโทรศัพท์เข้าไปที่เบอร์ 026180808 นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณนัทครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ